ขายแล้ววันนี้กับ HMD Crest ห้าG นะมือถือ ห้าG ราคาประหยัดแค่งบ สี่พัน กว่าบาทมากับจอสวย รองรับ ห้าG เล่นเกมได้นะ ตัวนี้มากับจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ความละเอียด Full เอช ดี Plus จะเห็นว่าสีสันต่างๆเนี่ยคมกริบเลยนะครับ สามารถเล่นเกมดูหนัง ฟังเพลงได้แบบดีทีเดียว บอดี้บางมีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C หูฟัง สามจุดห้า สแกนนิ้วด้านข้างนะครับ ก็เรียกว่าพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยมีครบเลยฝาหลังสวยงามดีนะครับ มีให้เลือกถึง สาม สีสันด้วยกัน รุ่นนี้รองรับ ห้าG ด้วยนะครับ ทุกค่ายเลยทั้ง เอ ไอ เอส True ดี แท็ก แน่นอนว่าสามารถเชื่อมต่อ Android Auto มี Quick Share ด้วยนะ กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อม Depth Sensor นะครับ มีโหมดการใช้งานต่างๆ ครบเลยจะเป็นถ่ายวิวถ่ายคนนะครับ ถ่ายกลางคืนถ่ายได้นะครับ มีวิดีโอที่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็มีโหมด Slow Motion ปรับแต่งลายน้ำได้ตามต้องการด้วย กล้องหน้าความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล สูงสุดในงบนี้มากับชิป Unisoc ที เจ็ดหกศูนย์ ห้าG Test AnTuTu ได้ สี่แสนปลายๆถือว่าสูงเลยนะครับ ความจุใช้ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะครับ เร็วลื่น สามารถเล่นเกมได้แบบสบายๆนะครับ
จะเป็น อาร์ โอ วี หรือ Free Fire ก็ตามตัวนี้สามารถนำทางได้ด้วยนะครับ รวมถึงวิ่งไรเดอร์ก็พอใช้ได้นะครับ นี่คือ HMD Crest นะครับ ราคาคุ้มค่าแค่ สามพัน กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง สี่พัน บาทนะ เก็บโค้ดส่วนลดด้วย สนใจกดสั่งซื้อหรือกดใต้ลิงก์ได้เลย